สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 17 แล้วนะคะที่เรามาเจอกัน สำหรับหน่วยนี้เรื่องที่เด็กๆจะเรียนก็คือ สัตว์น่ารักค่ะ มีเรื่องราวมากมายเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะครูแพรมีคำคล้องจองสัตว์โลกน่ารักมาฝากเด็กๆด้วยค่ะรอบแรกค่ะเด็กๆฟังครูแพรก่อนนะแล้วพูดตามนะคะไปเลยค่ะ สิงโตน่ารักร้องทักกระต่ายป่าหมีน้อยเริงร่าเจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซนพูดปนหัวเราะไก่แมวเหมียวสดใสช้างใหญ่ใจดีรอบที่สองเด็กๆพูดตามครูแพรนะคะ สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่าหมีน้อยเริงร่าเจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซนพูดปนหัวเราะไก่แมวเหมียวสดใสช้างใหญ่ใจดี ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูสัตว์เลี้ยงในบ้านกันค่ะสัตว์เลี้ยงในบ้านที่นิยมก็จะมีสุนัขแมวแมวและสุนัขนะคะจะเลี้ยงไว้สำหรับดูเล่นแล้วก็เป็นเพื่อนเล่นค่ะอาหารของแมวและสุนัขนะคะเด็กๆก็จะมีอาหารกระป๋องอาหารเม็ดสำเร็จรูปแล้วก็มีปลาด้วยค่ะเด็กๆต่อไปนะคะก็คือสัตว์เลี้ยงในฟาร์มค่ะสัตว์เลี้ยงในฟาร์มเนี่ยเราจะเลี้ยงไว้เพื่อขายหรือว่านำมาทำเป็นอาหารค่ะอย่างแรกก็คือ ไก่ค่ะเด็กๆ ไก่ที่เลี้ยงในฟาร์มนะคะอาหารของไก่ก็คือรำข้าวข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวสารค่ะ ต่อไปก็คือเป็ดค่ะอาหารของเป็ดก็จะเป็นพวกสัตว์น้ำตัวเล็กๆแล้วก็มีพวกหนอนแล้วก็ไส้เดือนค่ะ ต่อไปนะคะก็คือหมูค่ะอาหารของหมูก็ได้แก่รำข้าวและก็อาหารสำเร็จรูปค่ะส่วนอย่างสุดท้ายนะคะก็คือวัวควายค่ะอาหารของวัวควายก็ได้แก่หญ้าอ่อนแล้วก็ฟางข้าวค่ะ สัตว์น้ำสัตว์น้ำนะคะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำทั้งในน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มค่ะวันนี้ครูแพรจะมายกตัวอย่างสัตว์น้ำที่อยู่ในทะเลมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะไปดูกันเลยค่ะมีปลาฉลาม กุ้งเต่าทะเลปูหมึกม้าน้ำวาฬแล้วก็ปลาชนิดต่างๆค่ะสำหรับอาหารของสัตว์น้ำนะคะเด็กๆก็คือสัตว์น้ำตัวเล็กๆพืชในน้ำแล้วก็แพลงก์ตอนค่ะ สัตว์บกสัตว์บกนะคะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นส่วนมากค่ะส่วนมากจะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมวันนี้ครูแพรจะยกตัวอย่างสัตว์บกมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะได้แก่ ยีราฟลิงช้างสัตว์เหล่านี้จะกินพืชผักผลไม้เป็นอาหารค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสิงโตเสือสัตว์เหล่านี้จะกินเนื้อเป็นอาหารค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือสัตว์ปีกค่ะ สัตว์ปีกนะคะเด็กๆเป็นสัตว์ที่มีปีก มีขนปกคลุมทั่วร่างกาย แล้วก็ออกลูกเป็นไข่ด้วยค่ะ สัตว์ปีกได้แก่นก นกยูง นกฮูก ไก่และเป็ดเราก็ถือว่าเป็นสัตว์ปีกด้วยนะคะ อาหารของสัตว์ปีกได้แก่หนอน ไส้เดือน แล้วก็ผลไม้สุกต่างๆค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ควรจะมีความรัก ความเมตตาต่อสัตว์ ไม่รังแกสัตว์นะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมที่ครูแพรอยากจะให้เด็กๆส่งก็คือ อยากให้เด็กๆเนี่ยถ่ายคลิปบอกเล่าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เด็กๆชอบ หรืออยากจะเลี้ยง หรือที่เด็กๆกำลังเลี้ยงอยู่ที่บ้าน ท้ายคลิปเด็กๆไปดูนะว่าที่บ้านของครูแพรมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ